สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมที่ติดตามช่องสาวโบค่ะ มื้อนี้สาวโบสิพามากินข้าวเที่ยงอีกแล้วค่ะ มื้อนี้ก็ได้เป็นตำบักหุ่งค่ะ เป็นตำป่าค่ะ ใส่หัวหอย ใส่เครื่องตำป่าค่ะ ก็จะมีเป็นส้มงัว แล้วก็จะมีแหนมหมูค่ะ ตัวนี้สาวโบก็ได้เป็นหมกเครื่องในค่ะ เอามากินกับกันในมื้อนี้ก็มีกะหล่ำกับผักบุ้งค่ะ กับติ๊บข้าวน้อยของเฮา มาเลยค่ะ มากินนำกัน ตอนเที่ยงๆ แบบนี้บ่ได้อุ่นข้าวให้มันนั่นฮ้อนๆ เนาะ กินกับตำบักหุ่งนี่คือสิเพิ่มความเผ็ดความฮ้อนใส่นำกัน ก็ตำป่าใส่ข้าวปุ้นค่ะ เส้นข้าวปุ้นขาดได้แน่จักหน่อย จักหน่อยสิได้ใส่บ่วง <laughs> มันยุบบ่ได้ แมงวันก็หลายอีกเช่นเดิม มีสายบัวพร้อม ลอกเปลือกหุ้มมันออกก่อนนะคะ บางร้านเพิ่นก็สิให้เป็นทูนเป็นหยัง อันนี้เป็นสายบัว กินแกล้ม ใส่ส้อมก็มันเส้นขาดมันยุบบ่ได้อะ แหนมหมูก็บักใหญ่หนึ่ง ส้มกำลังดีเลย ซิมเบิ่งส้มงัวเบิ่ง เบิ่งดอกสีห่อแล้วน่าจะส้มแล้วล่ะ <laughs> ทำอย่างสีสาวโบเลย ส้มกำลังดีคือกัน มื้อนี้เป็นแดดออก เบิ่งทรงก็สิตกอีก ช่วงนี้เอาแน่เอานอนได้ว่าสิตากผ้าห่มดีหรือบ่ <laughs> เห็นมื้อใดแดดๆ นี่อยากตากผ้าห่มขนาด มีโอกาสเลย เขาเรียกว่าฝนสิตก เขาเรียกว่าฝนสิตก ส้มห่อหนึ่งได้สามคำ คุณผู้ชม ฮ้ายกัน ง่าย เอาล่ะ คันเห็นหน้ากันก็บ่ได้ ลูกน้องอยู่เฮือนมีอยู่ห้าโตค่ะ คุณผู้ชม อยู่นำกันก็บ่ถืกกัน ยามเห็นหน้ามันอยากฮ้ายกันโลด ซดเอาน้ำมัน แล้วมันต้ม คอฮ้อง เผ็ด ต้มเสร็จแล้วคุณผู้ชม อยู่แล้วค่ะคุณผู้ชม แน่นตึงๆ เลย ท้องก็แน่นตึงๆ เลย เรียบร้อยค่ะ สำหรับข้าวเที่ยงของเฮาในมื้อนี้ค่ะ ก็มีตำป่าเนาะค่ะ แล้วมีหมกมีหยัง ก็กินบ่เบิดดอกเนาะค่ะ มันแน่นก่อนค่ะ แต่อันนี้ก็สวดจุนพูนแล้วพอแฮงค่ะ คุณผู้ชม สำหรับมื้อนี้ก็ขอขอบคุณคุณผู้ชมค่ะ ที่เข้ามาติดตามรับชมเป็นกำลังใจค่ะ ให้ในการทำคลิปเนาะค่ะเนาะ สาวโบก็เพิ่งเริ่มต้นในการแบบจะเฮ็ดคลิปแบบนี้นะคะ ก็ฝากเป็นกำลังใจให้แน่ก็แล้วกันนะคะ ก็สามารถที่ติชมได้ค่ะ ตัวใดที่ควรจะปรับปรุงนะคะ ก็คอมเมนต์ไปใต้วิดีโอนะคะ สาวโบก็สิได้ปรับปรุงเพื่อให้วิดีโอมันเป็นตาเบิ่งหลายขึ้นเนาะค่ะ คุณผู้ชมเนาะ โอเค สำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนก็แล้วกันนะคะ สวัสดีค่ะ